ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิทยาพร มลิวัลย์ครับรหัสนักศึกษา 6410110483 ครับ Sec.01 ครับ วันนี้จะนำเสนอการทำงานของ วงจรในการบ้าน Homework 01 นะครับ ซึ่งจะเป็นการ รับ ค่าจาก DIP Switch ซึ่งเป็น binary มานะครับ เป็น 2 2 2 2 สวิตช์นะครับก็สวิตช์ละ 4 บิตนะครับ ซึ่งจะแยกกันในการ สวิตช์2ตัวจะ เอามาคูณกันนะครับ ค่าจาก 2 สวิตช์ ซึ่ง ในตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ได้ทำการ simulate ไว้นะครับ แล้วก็ ทำงาน เปิดเป็น สวิตช์0สวิตช์ที่ 1 ก็จะเป็น 0011 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็สวิตช์2เป็น 0011 เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการ3คูณ3จะส่งออกที่ตัว กราฟบาร์นะครับ ขออภัยครับ LED กราฟนะครับ LED กราฟบาร์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาจจะ มีค่าเท่ากับ 9 นะครับ ซึ่ง 9 จะมีค่าเป็นเลข binary เป็น 0 จะเรียง 1001 นะครับ เรียงจากหลังนะครับ ซึ่งตัวบนสุดก็คือเป็นตัวบิตที่หลังสุดนะครับ ซึ่งจะเรียงจาก หลังมานะครับ ก็ สมมติถ้า ทดลองเปลี่ยนเป็น ค่าอื่นนะครับ เช่น 5 นะครับ 5 เราก็จะป้อน ตัว input ที่ dip switch 1 ก็จะเป็น 101 นะครับ นะครับ 101 ครับ แล้วก็ ให้ ด้านล่างเป็น 2 นะครับ ก็เป็น 0100 นะครับ นะครับ 0100 ครับ 5 นะครับ ก็เป็น 1 1010 นะครับ นะครับ เรียงจากบิตฝาสุดนะครับ ก็คือจากล่างขึ้นบน ซึ่งค่าที่ได้นะครับ5คูณ2ก็จะเป็น มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ซึ่ง 10 ก็จะเป็น 0 1 0 1 แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็น 0 หมดนะครับ ก็จะเป็น เรียงจากหลังก็เป็น 0 1 0 1 นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะที่เหลือก็จะเป็น 0 หมดนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ